สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Siam Premier Law Talk Channel นะครับ วันนี้เช่นเคยเราก็จะนำเรื่องที่น่าสนใจมาพูดคุยกัน เรื่องนี้อาจจะกระทบต่อผู้ที่กำลังเล็งว่าอาจจะมีผลกระทบหรือเป็นผู้ที่มีรายได้น้อยนะครับ ว่ามันจะมีผลกระทบมีข้อดีข้อเสียอย่างไร จริงๆแล้วเนี่ย นโยบายเนี่ยไม่ได้ใหม่เลย มันมีมาแล้วตั้งแต่แผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติเนี่ยฉบับที่ สิบสอง นะครับ แต่ก็มีกลุ่มการเมืองก็ได้หยิบยกมาพูดเพื่อทำให้เห็นว่ามันเป็นไปได้จริงนะครับ นั่นคือ Negative Income Tax วันนี้ผมเชิญผู้เชี่ยวชาญของเรานะครับ คุณประพันธ์หรือคุณเจมส์นะ มาร่วมพูดคุยในเรื่องนี้ครับ
ครับทุกท่านครับเอ่อผมประพันธ์นะครับ ทำหน้าที่เป็นผู้ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับภาษีอากรนะครับวันนี้ก็จะมาคุยกับพี่บอยเรื่องเกี่ยวกับ Negative Income Tax ว่า Negative Income Tax เนี่ยที่ทาง ราชการประกาศว่าจะมีการนำมาใช้ภายในสองปีหน้านะครับ จะมีหลักการที่มานะครับผลกระทบกับประชาชนนะครับรวมถึงผลดีกับรัฐบาลอย่างไรบ้าง
ครับ ไอ้เจ้าภาษี Negative Income Tax หรือภาษีติดลบเนี่ยนะครับ ตามที่เราได้ศึกษากันเนี่ยมันไม่ได้เพิ่งมาใช้ แต่ว่ามันถูกใช้มาในหลายประเทศ หลายประเทศได้มีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ มีทั้งประสบความสำเร็จและไม่ประสบความสำเร็จ ไอ้ภาษี Negative Income Tax เนี่ยมันคืออะไรครับคุณประพันธ์ครับ
ครับเอ่อ Negative Income Tax เนี่ยไทยๆเราน่าจะแปลได้ว่าภาษีเงินได้แบบแบบติดลบ
ครับ
นะฮะ ติดลบเนี่ยหมายเอ่อจริงๆก็คือไอเดียมันคือว่าทางรัฐเนี่ยต้องการที่จะให้ มาตรการทางภาษีเนี่ยก็จะกำหนดให้บุคคลทั่วๆไปที่ทั้งมีรายได้และไม่มีรายได้เนี่ยยื่นแบบแสดงรายการ นะฮะรัฐก็จะเอาข้อมูลเรื่องรายได้ทั้งนี้เนี่ยมา ใช้เป็นข้อมูลในการกำหนดมาตรการฟื้นฟูเศรษฐกิจช่วยเหลือผู้ยากจน นะครับเป็นการลดลดความเหลื่อมล้ำในเรื่องรายได้ของประชาชนด้วย
ก็คือแต่ก่อนเนี้ยคนที่มีรายได้ไม่ถึงเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องยื่นแบบภาษี รัฐก็ไม่มีข้อมูลในส่วนนี้ ไอ้ Negative Income Tax เนี่ยต้องการให้ทุกคนเนี่ยยื่นแบบเพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลแล้วก็ประมวลผลข้อมูลนั้นเพื่อจะกำหนดมาตรการต่อไปประมาณนี้นะครับ
ใช่ครับโดยหลักการเป็นประโยชน์กับรัฐนะฮะประชาชนเองเนี่ยก็จะรับสิทธิประโยชน์ในเรื่องการยื่นแบบแสดงรายการด้วยเพราะว่าในเมื่อเรามีการยื่นแบบแสดงรายการโชว์รายได้ว่าถ้าเกิดรายได้ที่เราได้รับเนี่ยมันต่ำกว่าเกณฑ์ขั้นต่ำที่ทางราชการกำหนดเรามีสิทธิ์ได้เงินคืน นะครับในในขณะที่ปัจจุบันนี้เนี่ย ประชาชนเราก็ไม่ได้ยื่นแบบกรณีที่ไม่ถึงเกณฑ์นะฮะก็จะมีแต่บุคคลเฉพาะทางที่รายได้ถึงเกณฑ์และยื่นแบบเสียภาษี ซึ่งจะมีจำนวนน้อยมาก
ครับ และทีนี้มันมีประเด็นว่าฟังจากเจมส์เมื่อสักครู่เนี่ยมันมีกรณีการช่วยเหลืออื่นๆของรัฐ อย่างเช่นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ แล้วก็เงินช่วยเหลือผู้สูงอายุ ตรงนี้เนี่ยมันจะมีส่วนช่วยใดๆเกี่ยวกับ ระบบ negative income tax ไหมครับ
อันนี้ตัวอย่างดีเลยครับ อยากจะแยกออกมาให้เห็นว่ามาตรการปัจจุบันที่มันมีเนี่ย อย่างเช่น มาตรการช่วยเหลือผู้พิการ มาตรการช่วยเหลือผู้สูงอายุ
ครับ
อันนี้จะเห็นว่าสองอย่างนี้ชัดเจนแล้วไม่น่าเกี่ยวอะไรได้ประชาชน ยังไงรัฐต้องให้อยู่แล้วนะครับ แต่ส่วนมาตรการที่เกี่ยวกับ negative income tax เนี่ยจะใช้เป็นมาตรการในการ ช่วยเหลือสนับสนุนบุคคลที่มีรายได้น้อย ยกตัวอย่างเช่น แม่ค้าพ่อค้านะครับ ที่ประกอบกิจการมีรายได้นะครับ ทุกวันนี้เราไม่รู้เลยนะครับว่าว่าจริงๆแล้วรายได้เขาอาจจะเกินเกณฑ์ที่ต้องเสียภาษีก็ได้นะครับตรงเนี้ยจะเป็นการ encourage ให้แต่ละคนเนี่ยมายื่นแบบ ถ้าเขามีรายได้ต่ำกว่าเกณฑ์
อืม
เขาจะได้รับเงินอุดหนุนจากรัฐ
โหนี่เป็นเรื่องดีนะครับ เพราะว่า
นะ
ในแง่หนึ่งเนี่ยรัฐก็จะได้ข้อมูลเต็มๆนะครับ เพื่อมาประมวลผล อีกด้านหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นการช่วยเหลืออย่างตรงจุด
ใช่
ว่าคนที่เดือดร้อนจริงๆเนี่ยก็ควรจะได้รับความช่วยเหลือ
ใช่
จากข้อมูลที่รัฐรับไปแล้วไปประมวลผล
ใช่ ไอ้ที่จะทำให้รัฐเนี่ยมีข้อมูลเพียงพอนะครับในการกำหนดมาตรการฟื้นฟูเศรษฐกิจ
ครับ
ช่วยเหลือประชาชนลดความเหลื่อมล้ำในหลายด้าน
เยี่ยมเลยครับ ไอ้เจ้า negative income tax เนี่ยดูแล้วเนี่ยมันจะยิงตรงเป้ามากกว่า ได้ข้อมูลที่มีประสิทธิภาพมากกว่า แม้ว่าข้อมูลเนี่ยอาจจะ ไม่ได้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็ยังดีกว่าปัจจุบัน ซึ่งเราไม่มีข้อมูลของผู้เสียผู้ไม่ยื่นแบบแสดงรายการเลยนะครับ
ครับ
ทีนี้เนี่ยกลไกมันเป็นยังไงครับเจมส์ครับ
กลไกในเรื่อง negative income tax เนี่ยมันต้องย้อนกลับไปก่อนว่าเดี๋ยวผมอ้าง การศึกษาตามงานวิจัยก่อนแล้วกันนะครับ
ครับ
หลักการคือทางเขาจะมีลักษณะของเกณฑ์เงินได้ขั้นต่ำขึ้นมา นะครับเช่นว่าเส้นเงินได้ขั้นต่ำต่อปีว่าบุคคลที่คนคนคนหนึ่งควรจะมีรายได้ขั้นต่ำในการเพียงพอในการเลี้ยงชีวิตเนี่ย let's say ว่าเท่าไหร่ แล้วก็จะมีอัตรา percentage ของอัตราการชดเชยรายได้
ครับ
นะครับเพื่อมาคำนวณ มันจะเข้าไปสู่ที่ว่าอ่าอย่างเช่นบุคคลคนหนึ่งนะฮะมีรายได้สมมุติผมเซตตัวเงินได้ขั้นต่ำไว้ที่ หนึ่งแสนตามตัวอย่างนะครับ
อืม
และอัตราเงินชดเชยที่ห้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าบุคคลคือนายกเนี่ยนะฮะมี earning มีรายได้ทั้งปีเนี่ย สี่หมื่น บาท
อือฮึ
สมมติว่านะครับแล้วเขายื่นแบบแสดงรายการเราจะเห็นแล้วว่าคนคนนี้มีรายได้แค่ สี่หมื่น
อือฮึ
รัฐจะต้องเอาส่วนต่างคือ หกหมื่น หนึ่งแสนลบสี่หมื่น คูณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
และเขาจะได้เงินชดเชยกลับไป นะครับส่วนคนที่สองนายขอ มีเงินได้ หนึ่งแสน บาทต่อปีเท่ากับเกณฑ์ขั้นต่ำเลยถ้าอย่างเนี้ยเขาจะไม่ได้เงินชดเชย
อ๋อ
ส่วนนายคอมีรายได้ สองแสน ต่อปี นี่จ่ายภาษีธรรมดาเลย เราจะเห็นว่าตาม mechanism ตัวอย่างที่พูดมาเนี่ยก็จะมีคนที่รายได้ไม่ถึงเกณฑ์ขั้นต่ำนะครับก็จะมีสิทธิ์ได้รับ เงินชดเชย
โอ้อันนี้ถือว่าความถูกต้องของข้อมูลเนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่ง
ใช่ครับใช่
จะยิงตรงเป้าหรือไม่เนี่ย ถ้าข้อมูลถูกต้องเนี่ยก็จะเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุขอย่างที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นะครับ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
และตอนนี้เนี่ย ในเรามีประสบการณ์ในต่างประเทศที่เราเคยศึกษาไหมครับ
ในต่างประเทศแบ่งเอ่อพอมีอยู่บ้างครับเป็นหลักๆก็จะมีลักษณะเป็นเงินอุดหนุนเหมือนกันนะครับ
อืม
แบบแรกของเขาเนี่ยยกตัวอย่างแบบหนึ่งคือเงินอุดหนุนที่เขาจะให้เนี่ยเขาจะให้ต่อประชาชนที่อยู่ในช่วงช่วงอายุหนึ่ง
อืมครับ
นะครับที่เป็นวัยทำงานเพราะต้องการจะใช้วิธีเนี้ยสร้างแรงจูงใจในการทำงานอย่างเช่นซึ่งรายได้ขั้นต่ำใช่ไหมฮะในเบื้องแรกที่ทำงานเนี่ยอาจจะมีรายได้ยังน้อยอยู่ นะครับ ก็จะมี ก็จะมีลักษณะเดียวกันคือคูณอัตราชดเชยไป
อืม
ทีนี้พอถ้าเกิดสมมติเขาสามารถจะไต่เต้าได้มีรายได้มากขึ้น
อา ครับ
นะฮะมันมีอยู่ช่วงแรกๆครับที่เขาจะมีการกำหนดอัตราเงินชดเชยมากขึ้นเพื่อสร้างแรงจูงใจ นะครับสร้างแรงจูงใจให้ให้บุคคลเข้ามาทำงานและมีรายได้มากขึ้นเพื่อจะเสียภาษีในอีก tranche หนึ่ง นะครับอีกแบบหนึ่งก็จะมาในลักษณะของเงินอุดหนุนในประกันสังคม
ครับ
หรือกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ซึ่ง purpose อันนี้เนี่ย จะมาช่วยเหลือในเรื่องของเงินออมซะมากกว่า วัตถุประสงค์จะเป็นการช่วยเหลือประชาชนสุดท้ายแล้วประชาชนจะมีเงินออม จากการทำงานหนักของเขาในในอดีต นะครับก็จะมีสองแบบแนวนี้นะ
ถ้าฟังแล้วเนี่ยก็จะทำให้เป็นเครื่องมือของรัฐในการจัดสรรนะครับ แล้วก็ให้ประโยชน์ตรงกับบุคคลที่ควรจะได้ประโยชน์
ครับ
อาจจะดีกว่าปัจจุบันซึ่งแม้คนอาจจะไม่ได้ขัดสนแต่ก็ได้การสนับสนุน เพราะรัฐไม่มีข้อมูลอยู่เลย
ครับ และก็จะเสริมนิดนึงนะครับพวกเอ่อ mechanism ตัวนี้ถ้าเกิดรัฐทำดีๆเนี่ยมันจะมีความเป็นธรรมในเรื่องของ เอ่อมาตรการช่วยเหลือประชาชนอย่างเช่นบัตรคนจน
อืม
นะครับหรือบัตรเกษตรกร ตรงนี้มันจะวัดมีเรื่องข้อมูลเรื่องรายได้มาช่วยวัดนะ
ครับ ครับ
นะครับการช่วยเหลือจะตรงเป้ามากขึ้น
ครับแทนที่จะรัฐจะหว่านแหส่งลงไปเลย
ใช่ครับ
ครับ ครับฟังดูระบบนี้มีประโยชน์มากๆ แต่เราจะกำหนดเงื่อนไขยังไงครับ ที่จะทำให้ระบบนี้มันเดินไปอย่างที่เราคุยกันเมื่อสักครู่ครับเจ
ครับเอ่อโดยหลักเกณฑ์ของการที่จะออกประกาศใช้อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยทางทางราชการจะต้องมีหลักเกณฑ์เงื่อนไขและวิธีการออกมาก่อน นะครับว่าในกรณีที่จะมีการปรับให้บุคคลธรรมดาต้องยื่นแบบทุกคนเนี่ยซึ่งมันก็ต้องมีการอาจจะต้องมีการแก้ไขตัวประมวลสหกรณ์
ใช่
เพราะว่าเขากำหนดเกณฑ์ไว้ว่าต้องเท่าไหร่ถึงยื่นนะฮะ ก็ก็อาจจะมีการแก้ไขบางส่วนนะฮะแล้วก็ในเรื่องของออกประกาศที่ที่จะรองรับตัวตัวแก้ไขออกมาอีก เอ่อส่วนหลักการว่าทางเราจะใช้วิธีไหน
อือฮึ
นะครับในการกำหนดมาตรการต่างๆเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นนโยบายรัฐ
ครับ
นะครับซึ่งคงต้องดูไปว่าไปว่าในแต่ละช่วงเนี่ย ทางรัฐบาลมองว่าจะนำข้อมูลเกี่ยวกับภาษีเนี่ยไปใช้ในเรื่องอะไร ยกตัวอย่างตอนนี้ก่อนตอนนี้รัฐบาลท่านอนุทินเนี่ยก็ได้มีการพูดว่า มาตรการฟื้นฟูทางเศรษฐกิจเนี่ยที่จะเริ่มต้นเรื่องคนละครึ่งเนี่ยนะครับ
อือฮึ
ก็จะใช้หลักการนี้แล้วโดยการให้ ประโยชน์แก่บุคคลที่ยื่นแบบแสดงรายการนะครับ
อืม
ได้รับเงินช่วยเหลือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จากรัฐบาล ตัวเองจ่ายแค่ สี่สิบ
อืม
ในขณะที่บุคคลธรรมดาทั่วไปที่ไม่ยื่นแบบแสดงรายการนะครับจะได้รับการช่วยเหลือแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประชาชนจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นเป็นเป็นตัวเริ่มต้น แล้วนะฮะน่าจะว่าไปเป็นเป็นการใช้หลักการเข้ามาแล้วนั่นเอง
เราอาจจะมองว่าเป็นอืม
โดยที่ยังไม่เริ่มการยื่นแบบเลยนะฮะ
ครับ อาจจะมองว่าเป็นสารตั้งต้นที่ดีนะครับ ในการอ่ามี
ใช่ครับใช่ใช่
incentive มีแรงจูงใจให้ประชาชนเนี่ยเข้ามายื่นแบบแสดงรายการนะ
ครับประชาชนจะเห็นง่ายเลยว่าในขณะที่เขาใช้ past year สำหรับการยื่นแบบมาเป็นหลักเกณฑ์ในการได้รับสวัสดิการครั้งนี้
อืม
โดยที่ยังไม่ได้เริ่มต้นใช้ เจ็ดสิบ จริงๆเขาก็สามารถเอามาใช้ได้แล้วโดยข้อมูลเก่า
ครับ
ว่า มาตรการคนละครึ่งเนี่ยจะให้แก่ผู้เสียภาษี หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่บุคคลธรรมดาที่ไม่ยื่นแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วอย่างนี้มันมีผลกระทบยังไงต่อประชาชนไหมครับ
เอ่อผลกระทบมันมีทั้งข้อดีข้อเสียนะ
ครับ
เริ่มจากข้อดีก่อนข้อดีคือประชาชนเนี่ย เอ่อมันมันมันจะมีหลักการในการในการให้การช่วยเหลือประชาชนมากขึ้น
อือฮึ
นะครับ เอ่อโดยเฉพาะนะครับ ถ้าเกิดสมมุติเป็นบุคคลที่เพิ่งเริ่มทำงานเข้าสู่ในวงการทำงานเนี่ย ช่วงแรกๆเนี่ยเขาจะต้องมีการยื่นแบบแต่เขายังไม่เคยไม่เคยไม่ต้องชำระภาษี นะทั้งทั้งที่เขาอ่ะอาจจะอยู่ในเกณฑ์ขั้นต่ำของรายได้ด้วยซ้ำบุคคลเหล่านี้ผู้ที่ทำงานปีแรกปีสองปีสามเนี่ยอาจจะได้รับประโยชน์จากมาตรการนี้ได้รับคนอื่นก็ได้
ครับ
นะครับส่วนพ่อค้าแม่ค้าเรานะฮะถ้าเกิดสมมติว่ามีการยื่นแบบแล้วเนี่ย เอ่อรายได้ปีนี้อาจจะไม่ดีถ้าปีนี้ปีที่แล้วเสียภาษีปีแล้วเกินเกณฑ์ใช่ไหมปีนี้ขายไม่ดีต่ำกว่าเกณฑ์
อืม อืมอืม
ก็อาจจะเป็นมาตรการในการได้รับเงินชดเชยก็ได้
แล้วการคืนไปก็คืนไปหนักก็เหมือนกับเราได้ภาษีคืน
ใช่แล้ว
ครับ
อันนี้เป็นข้อดี ส่วนข้อเสียมันจะมีอยู่กรณีที่ว่าเนื่องจากการยื่นแบบแสดงรายการเนี่ย สำหรับพ่อค้าแม่ค้าเราเนี่ยเอ่อก็จะ ต้องใช้เป็น electronic filing
อืม
นะครับหรือไปยื่นแบบแบบแบบกระดาษก็มีนะฮะซึ่งตรงนี้อาจจะต้องสร้างความคุ้นเคยสักระยะหนึ่ง นะครับในการที่จะปฏิบัติตามกฎหมายใหม่เพราะว่าเอ่อก็อาจจะยังไม่เคยต้องยื่นแบบมาก่อนนะฮะในช่วงแรกอาจจะต้องมีการมี ว่าทางรัฐมีมาตรการอะไรในการช่วยเหลือในการยื่นแบบหรือไม่ นะฮะแล้วก็ สำหรับคนที่ไม่เคยยื่นเนี่ยและไม่อยากยื่นเนี่ยก็จะกลายเป็นกลายเป็นว่าข้อมูลตัวเองอาจจะโดดขึ้นมาก็ได้นะว่าคนคนนี้เมื่อมีการเทียบเคียงในฐานข้อมูลของรัฐแล้วเนี่ยคนคนนี้ไม่เคยยื่นแบบเลยและอาจจะเป็นตัวเอ่อเป็นเป็นเป็นจุดที่
ครับ
ทางกรมสรรพากรอาจจะมองในการตรวจสอบก็ได้
ครับ
อันนี้ข้อเสียนะครับ
เห็นเห็นได้คุยคุยกันว่าจะเป็นเอ่อ taxpayer friendly
ครับ
ก็จะออกเป็นแบบกระดาษแผ่นเดียว อ่านเข้าใจง่ายที่สุดเพื่อการกรอกแบบฟอร์ม
ครับครับครับ
ครับเห็นว่าจะเป็นอย่างนั้น
ครับครับ
ก็เห็นว่าทางรัฐบาลก็มีภาระต้องแก้กฎหมาย มีการศึกษาเพิ่มเติม เพื่อสร้างระบบ Negative Income Tax เนี่ยให้มันสอดคล้องกับข้อเท็จจริงนะครับ แล้วก็การเก็บข้อมูล
ครับ
นะครับ ต้องเก็บข้อมูลอย่างถูกต้อง เที่ยงเที่ยงตรงนะครับ
ครับ
ทีนี้มันมีปัญหาอะไรหรือเจมส์อยากจะสรุปอะไรตรงนี้สักหน่อยไหมครับว่าถ้าเราจะหยิบไอ้เจ้า Negative Income Tax มาใช้เนี่ยมันจะ ทำได้อย่างไร หรือมันจะมีประสิทธิภาพแค่ไหน
อืมครับครับ
ได้ลองสรุปให้ฟังสักหน่อยไหมครับ
ได้ครับจากหลักการของ Negative Income Tax เนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นหลักการที่มีประโยชน์นะฮะ ซึ่งก็คือว่าเป็นกรณีว่าเป็นการผสมผสานระหว่าง การเสียภาษี นะครับรวมถึง มาผสมผสานกับเรื่องของนโยบายการให้สวัสดิการของรัฐบาลซึ่งฐานรายได้ของประชาชน มีเหตุผลมากๆที่จะเป็นหนึ่งในข้อพิจารณาในการสนับสนุนทางการเงินแก่ประชาชนนะฮะ
ครับ
ก็โดยหลักการถือว่าหลักการถูกนะฮะทีนี้กลับมาสู่เรื่องหลักการและวิธีการครับ
อืม
ก็จะพึ่งภาครัฐในการที่จะออกหลักเกณฑ์ออกมานะครับว่าจะมีแนวปฏิบัติในเรื่องนี้อย่างไร
อืม
นะครับรวมถึงจะต้องไปดำเนินการแก้กฎหมายหรือออกข้อบังคับหรือประกาศที่เกี่ยวข้องเพื่อรองรับประเด็นต่างๆรวมถึงระบบคัดกรองที่เราคุยเมื่อกี้นี้ซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญมากในการแยกปลาจากน้ำอะไรพวกนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นก็จะทำให้ทุกอย่าง correct แล้วเนี่ยก็จะก็ประชาชนก็จะรู้สึกได้ประโยชน์จริงๆนะครับแล้วก็กลับไปสู่เรื่องความเป็นธรรมในการได้รับสวัสดิการเนี่ยมันก็สามารถ ผมมองว่าเป็นความโปร่งใส
อือฮึ
ในการที่จะชี้แจงว่าโอเคสวัสดิการเราให้บนเบสิสอะไร
ครับ
นะครับแล้วก็เข้าใจว่ารัฐคงจะมีแนวโน้มจะบังคับใช้จริงๆเพราะก็เริ่มใช้ในเรื่องของโครงการคนละครึ่งนี้แล้ว นะครับก็อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการทางภาครัฐจะเริ่มมีการเตรียมตัวต่อประชาชนอย่างไร และจะเตรียมตัวด้านกฎหมายของตัวเองอย่างไรนะครับก็ทำให้มาตรการนี้สำเร็จได้เร็วขึ้น
ครับ สิ่งสำคัญประการหนึ่งเราคงต้องศึกษาอดีตด้วย เพราะว่าใน ในอดีตเนี่ยมีคนที่นำมีประเทศที่นำระบบนี้มาใช้ทั้งสำเร็จและไม่สำเร็จนะครับ จริงๆแล้วรัฐเองก็ได้ศึกษาประเด็นเหล่านั้นประสบการณ์จากคนที่เคยผ่านมาก่อนนะครับ ว่าประเทศไหนสำเร็จเขาสำเร็จอย่างไรเขาสำเร็จเพราะอะไรประเทศไหนล้มเหลวเนี่ยล้มเหลวเพราะอะไรและยกเลิกระบบ Negative Income Tax ซึ่งในหลายๆประเทศก็เรียกชื่อต่างกันนะครับ
ครับครับครับ
ครับ ผมว่าวันนี้ที่คุณประพันธ์กับผมเนี่ยได้พูดคุยกันในเรื่อง Negative Income Tax เนี่ยคงเป็นประโยชน์อย่างน้อยก็เป็นเบื้องต้นนะฮะที่ให้เราทุกคนได้ทราบว่าไอ้ Negative Income Tax เนี่ยมันคืออะไรมันมีประโยชน์อย่างไรเงื่อนไขของมันเป็นอย่างไรข้อดีข้อเสียนะครับแล้วก็ประสบการณ์ที่ประเทศอื่นๆเขานำมาใช้แล้วนะครับ ท้ายนี้ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม channel ของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมและเจมส์ขอลาไปก่อนแล้วก็ติดตาม อี พี ต่อๆไปของเรานะครับเราจะหยิบยกเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจและใกล้ตัวมาเล่าให้ท่านฟังครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ